มาดูความจริงโลกต้องอีกอย่างนะครับแม่ผมนะครับเมื่อวานนี้นะครับตอนเวลาศูนย์นาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะครับวันที่สิบแปดนะครับผมก็ได้โพสต์ไปว่านะครับ แม่ผมเกิดวันเดียวกับท่านนบีมูฮัมมัดนะครับที่นครมักกะนะครับคือวันจันทร์นะครับแม่ผมเกิดวันจันทร์นะครับตรงกับวันจันทร์นะครับ ที่สิบสองนะครับ เดือนอาบีอูวันนะครับในปีช้างคริสต์ศักราชสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบนะครับ ซึ่งเป็น ซึ่งเป็นน้ำหนักเท่ากับน้ำหนักที่อุกาบาตตกนะครับและแล้วช้างก็ได้แก้แค้นให้ผมนะครับ เหยียบชาวบ้านตายนะครับ เป็นรายที่เจ็ดนะครับ
มีเรื่องราวของช้างเกเรที่จังหวัดจันทบุรีนะคะพลายสีดอนั้นออกอาละวาดค่ะ
ในวันออกพรรษาพอดีนะครับ
พังป้ายบอกทางจนเสียหายเลยนะคะ
ค่ะ ส่วนพลายงาบิดค่ะ ก็ไล่เหยียบชาวบ้านนะคะ เสียชีวิตเป็นรายที่สองแล้วค่ะ
นี่นะครับทางพังป้ายนะครับ ท่านนบีพระ ครับพระอัลเลาะห์โกรธแล้วนะครับ ช้างป่าลงมาพังนะครับแล้วก็เหยียบคนตายนะครับเป็นรายที่เจ็ดของปีนะครับ
นี่เป็นพลายสีดอที่ลงจากเขาแหลมเข้ามาหากินในชุมชนอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี เกิดอาละวาดเดินเข้าไปพังป้ายบอกทางริมถนนสายจันทบุรีสระแก้วจนป้ายได้รับความเสียหาย เจ้าหน้าที่ป่าไม้เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองเครือหวายเฉลิมพระเกียรติต้องหาถังสีฟ้าซึ่งเป็นสีที่พลายสีดอชอบเพื่อเบนความสนใจให้เดินกลับเข้าป่าไปโดยตลอดเส้นทางป้องกันชาวบ้านและรถนั้นห้ามผ่านโดยเด็ดขาดค่ะ ส่วนที่หมู่หกตำบลขุนซ่อนอำเภอแก่งหางแมวนายมนทองบางอายุ สี่สิบ ปีซึ่งเป็นชาวบ้านที่กำลังออกไปกรีดยางถูกช้างเหยียบจนเสียชีวิตโดยเชื่อว่าช้างตัวนี้น่าจะเป็นพลายงาบิดที่ทำร้ายชาวบ้านในพื้นที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้วหนึ่งคนและในรอบปีนี้ชาวบ้านถูกช้างทำร้ายเสียชีวิตเป็นรายที่เจ็ดแล้วของจังหวัดจันทบุรี
รายที่เจ็ดแล้วนะครับ สังเกตนะครับว่ารายที่เจ็ดแล้วนะครับ สังเกตได้นะครับว่าเป็นรายที่เจ็ดนะครับ และมาดูในความจริงในโลกต้องตะลึงตอนที่สิบเก้านะครับแม่ผมฝันเห็นอัลเลาะห์นะครับนั่งบนหลังช้างนะครับ สิบหกตุลาคมนะครับสองพันสิบเจ็ด สองพันสิบ สองพันสิบสามนะครับ เวลาตีสามสิบเก้านาทีนะครับ ซึ่งผมได้โพสต์ ตอนวันที่สามสิบมกราคมนะครับ ว่าจงเป็นผู้เชื่อในอัลเลาะห์นะครับแล้วท่านจะไม่ถูกโซ่ตรวนตรึงไว้นะครับท่านจะได้ถึงดื่มน้ำผสมด้วยการบูนบ้างกิ่งที่แม่ผมทำให้ทานบ้างเพราะแม่ผมเคยฝันเห็นอัลเลาะห์นั่งบนหลังช้างนะครับและลงอัลกุรอานว่าด้วยมนุษย์อีซานไว้นะครับ จะเห็นได้นะครับ และผมได้นั่งฟังอุกรอ่านอัลกุรอานว่าด้วยมนุษย์เจ็บจบเจ็ดนาทีนะครับจะเห็นได้ว่าช้างนะครับอาละวาดทำฆ่าคนนะครับตายเป็นรายที่เจ็ดนะครับ จบเพียงเจ็ดนาทีกรุณาใช้เวลาของท่านเป็นประโยชน์อย่าดูหมิ่นศาสนาให้ความเคารพและสนใจในพระเจ้าศาสนาด้วยศาสนาเพียงเจ็ดนาทีนะครับ จงเชื่อท่านจะพบกับความสุขนะครับวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีซึ่งเป็น ห้าสิบเจ็ดวินาทีซึ่งเป็นวินาทีที่ ตรงกับปีคริสตศักราชที่ท่านนบีเกิดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับข้อความรายละเอียดใน ในความจริงโลกตะลึงตอนที่สิบเก้านะครับ แม่ผมฝันเห็นนั่งอัลเลาะห์นั่งบนหลังช้างนะครับ
มาดูความจริงที่โลกต้องตะลึงกันอย่างหนึ่งนะครับ ผมได้โพสต์ไปใน เฟซบุ๊ก ผมเลยนะครับตั้งแต่วันที่สามสิบมกราคมนะครับ
ตั้งแต่วันที่สามสิบมกราคมนะครับ
จงเป็นผู้เชื่อในอัลเลาะห์ นะครับ
มีการ
แล้วท่านจะไม่ถูกโทษโทษตวนตึงไว้นะครับ ท่านจะได้ดื่มน้ำ น้ำขิงนะครับผสมด้วยการบูรหอมนะครับป้า ซึ่งผสมด้วยการบูรหอมนะครับ บ้างน้ำขิงที่แม่ผมเคยทำให้ให้ทานบ้างนะครับ เพราะแม่ผมเคยฝันเห็นอัลเลาะห์นั่งบนหลังช้าง นะครับและผมก็ได้ได้ลงอัลกุรอานว่าด้วยมนุษย์นะครับอีซานไว้นะครับในวันที่สามสิบมกราคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ และได้โพสต์ในช่องแสดงความคิดเห็นนะครับในวันที่สามสิบมกราคมนะครับ ผมได้นั่งฟังอัลกุรอานว่าด้วยมนุษย์นะครับจบ เพียงเจ็ดนาทีนะครับใช้เวลาให้ท่านได้มีให้เป็นประโยชน์นะครับอย่าดูหมิ่นศาสนา ให้ความเคารพและสนใจ ในศาสในพระเจ้าต่างศาสนา ด้วยนะครับ ต่างศาสนา เพียงเจ็ดนาทีแล้วจงเชื่อ
เจ็ดนาทีนะครับเหมือนจำนวนที่ชาวบ้านตายในปีนี้นะครับคนที่เจ็ดนะครับ
ท่านจะได้พบกับความสุขนะครับ ในวันที่สามสิบมกราคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที
อัลกุรอานอีสานว่าด้วยมนุษย์จบเจ็ดนาทีนะครับ ทุกอย่างมีเลขห้ากับเลขเจ็ดนะครับ
และได้โพสต์ว่าเคยท่องอัลกุรอานได้ได้หน้าได้ในครั้งหนึ่งแล้วลืมไปนะครับ ไม่รู้ว่าหมายความว่าอะไรนะครับอยากรู้นะครับว่าแปล แปล
อยาก
แปลใครทราบบอกทีหน้าแรกแปลว่าอะไรนะครับอยากรู้ความหมายหน้าแรกมากนะครับ
นี่เป็นส่วนหนึ่งของความจริงที่โลกตะลึงตอนที่สิบเก้านะครับ
วันที่สามสิบมกราคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับ อยากรู้ความหมายหน้าแรกมากวันที่สามสิบมกราคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ ผมได้โพสต์ไปว่า ผมได้นั่งฟังอัลกุรอานว่าด้วยมนุษย์นะครับ จนจบนะครับเพียงเจ็ดนาทีนะครับกรุณาใช้เวลาที่ท่านมีให้เป็นประโยชน์นะครับอย่าดูหมิ่นศาสนา ให้ ความเคารพและสนใจนะครับ ในพระเจ้าต่างศาสนาด้วย ศาสนาด้วยเพียงเจ็ดนาทีนะครับแล้วจงเชื่อท่านจะพบกับความความสุขนะครับ สังเกตได้ว่านะครับในวันที่สามสิบมกราคมนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีอัลกุรอานอิซานนะครับ อัลกุรอานว่าด้วยมนุษย์นะครับเจ็ดนาทีนะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับซึ่งแม่ผมนะครับไม่เคยรู้ประวัติของท่านนบีนะครับ
ห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ ห้าสิบเจ็ดนาทีตรงกับ
ซึ่งประวัติของท่านนบีมูฮัมหมัดนี่นะครับ
ตรงกับน้ำหนักของอุกาบาตที่ตกลงมานะครับ
ถูกเก็บไว้ในแบบร่างของผมนะครับ
ตรงกับน้ำหนักของอุกาบาตที่เคลื่อนลงมาในใน
ผมเก็บเอาไว้ตั้งแต่วันที่หกนะครับ เดือนสามปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ในรัสเซียนะครับ
นะครับในแบบร่างฮอตเมลนะครับ
ปีคริสตศักราชของท่านนบีเกิดนะครับตรงกับ
หกมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับยี่สิบสามนาฬิกาสิบนาทีสิบแปดวินาทีนะครับ
น้ำหนักของ อุกกาบาตที่รัสตกมาที่รัสเซียนะครับ
ผมได้เก็บ ผมได้เก็บ เว็บไซต์นี้นะครับเว็บไซต์ประวัติของท่านนบีมูฮัมหมัดนี่นะครับ และผม
นี่นะครับเป็นส่วนหนึ่งของวันที่สิบเก้านะครับให้ไปสังเกตดูนะครับ ซึ่งผมโพสต์
เพิ่งมารู้ประวัติเมื่อกี้นี่เองนะครับว่า ท่านนบีนะครับเกิด ผมเพิ่งมารู้นะครับว่าท่านนบีนะครับเกิดในปีช้างนะครับ
วันที่สิบหกนะผมได้ทำคลิปนี้ขึ้นนะครับ
ปีคริสตศักราช
ท่านนบีเกิดปีช้างนะครับ
ห้าร้อย ห้าร้อยเจ็ดสิบนะครับ
ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเท่ากับเท่ากับน้ำหนักของอา
รอบีอูลอาวันนะครับในปีช้างนะครับ
เท่ากับน้ำหนักอุกาบาตตกนะครับ
ตรงกับคริสตศักราชห้าร้อยเจ็ดสิบนะครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบนะครับตรงกับเวลาที่ผมโพสต์ไปนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับเดือนมกรานะครับซึ่งผมเพิ่งอ่านมาอ่านดูรายละเอียดนะครับ ห่างกันเก้าเดือนนะครับผมก็ได้แชร์มานะครับ จงเป็นผู้เชื่อในอัลลอฮ์นะครับแล้วท่านจะได้ไม่ถูกโซ่ตรวนตรึงไว้นะครับ ท่านจะได้ดื่มน้ำขิงซึ่งผสม ดื่มน้ำซึ่งผสมด้วยการบูรหอมบ้างน้ำขิงที่แม่ผมทำให้ทานบ้างนะครับ และพ่อ
เป็นเวลาเก้าเดือนนะครับผมได้แชร์มานะครับ
และแม่ เพราะแม่ผมเคยฝันเห็นอัลลอฮ์นั่งบนหลังช้างนะครับ ก็มีข่าวนะครับเก้าเดือนถัดมานะครับจากวันที่สามสิบ
ก็ได้มีข่าวนะครับสุรินทร์อ่วมน้ำท่วมรอบหกสิบเอ้ยรอบสี่สิบปีครับขอประทานอภัยครับ รอบสี่สิบปีนะครับ รอบสี่สิบปีนะครับ สุดท้ายช้างก็ลงมาแก้แค้นให้นะครับ ช้างพลายสีดอเกเรไม่เลิกอาละวาดนะครับพังป้ายบอกทางส่วนพลายงาบิดไล่เหยียบชาวบ้านตายรายที่สองแล้วนะครับ และตายเป็นรายที่เจ็ดแล้วในรอบปีนี้นะครับตรงกับวันกุรอานอีสานว่าด้วยมนุษย์เจ็ดนาทีนะครับ
นะครับวันที่ยี่สิบ กันยายนนะครับ
เรามาต่อกันนะครับ
สุรินทร์อ่วมน้ำท่วมหนักรอบสี่สิบปีนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูข่าวนะครับ
สุรินทร์อ่วมนะครับน้ำท่วมหนักนะครับรอบสี่สิบปีนะครับ ให้ไปดูในความจริงที่โลกต้องตะลึงตอนที่สิบเก้านะครับ แม่ผมเห็นอัลเลาะห์นั่งบนหลังช้างนะครับความจริงที่โลกต้องตะลึงตอนที่สิบเก้านะครับ แม่เห็นอัลเลาะห์นั่งบนหลังช้างนะครับ
น้ำท่วมจังหวัดสุรินทร์นะครับ
สุดท้ายช้างก็ลงมาแก้แค้นให้นะครับ
ในรอบสี่สิบปีนะครับ
สุดท้ายช้างก็ลงมาแก้แค้นให้นะครับท่านนบีโกรธนะครับพระอัลเลาะห์โกรธนะครับ ช้างเหยียบชาวบ้านตายรายที่เจ็ดแล้วนะครับในปีนี้นะครับ เลขเจ็ดนะครับ ตรงอาลูกาอันกุรอานอีสานว่าด้วยมนุษย์นะครับ ที่ผมบอกไว้เมื่อวันที่สามสิบมกราคมโพสต์ไว้ใน เฟซบุ๊ก ผมนะครับ